รายการอิรัชชัยมาเซ สาระความรู้เกี่ยวกับญี่ปุ่น โดยสุดยอดแฟนพันธ์แท้ประเทศญี่ปุ่น นัทคุง ณัฐพงษ์ชัยวานิชผล ที่จะมาเสิร์ฟสาระและไร้สาระให้คุณแบบพอดีคำ โดโซ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ อิราชัยมาเซอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็สัปดาห์นี้เนี่ย อย่างที่บอกไว้ว่าจะมาคุยกันเรื่องฤดูใบไม้ร่วง ที่อยากจะมาคุยกันเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า เราก็เพิ่งผ่านวันฮาโลวีนไปหมาดๆแล้วก็ นี่มันเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเต็มตัวแล้ว แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย เป็นฤดูที่มีหลายชื่อมาก คือในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้คำว่า มารุมารุโนะอาคิ ไอ้มารุมารุเนี่ยก็คือจะเอาคำศัพท์ต่างๆใส่เข้าไป ก็จะได้ความหมายว่า ฤดูใบไม้ร่วงแห่งมารุมารุ อย่างเช่นที่จะยกมาคุยในวันนี้ตัวสำคัญสุดก็คงจะเป็นโชคุโยคุโนะอาคิหรือฤดูใบไม้ร่วงแห่งความอยากอาหาร สำหรับผมแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงฤดูใบไม้ร่วงก็จะนึกถึงตรงนี้เป็นอย่างแรก จริงๆมันจะมีอีกคำหนึ่งที่เป็นที่รู้จักเหมือนกันนั่นก็คือโคโยโนะอาคิหรือฤดูใบไม้ร่วงแห่งใบไม้เปลี่ยนสี แต่จริงๆตรงนี้เนี่ยก็คือ คนไม่ค่อยพูดกันเพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยใบไม้ในญี่ปุ่นเนี่ยจะเปลี่ยนสี จริงๆเราอาจจะเข้าใจว่าไปที่ไหนก็จะเจอใบไม้สีแดงนะครับมันไม่ใช่ก็คือมันแล้วแต่พันไม้ด้วยบางต้นเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนสีอะไรบางต้นก็เป็นสีแดง บางต้นอย่างต้นแปะก๊วยเนี่ยก็เป็นสีเหลือง ก็เป็นฤดูที่เราจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนเป็นสีต่างๆมันไม่ใช่สีแดงอย่างเดียวแต่คำว่าโคโยเนี่ย มัน หมายความว่าสีแดงมากกว่าเพราะว่าคำว่าโคเนี่ยมาจาก คำว่าคุเรไนนะครับที่แปลว่าสีแดงนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้ว่าเทียบกับไทยแล้วจะเป็นแดงเฉดไหนนะครับก็เลยขอเว้นตรงนี้ไว้ก่อนละกัน ก็เป็นว่าคนไม่ค่อยคิดกันนะครับว่าจะเป็นโคโยโนอากิคือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาพูดถึงเรื่องฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย คำแรกที่เขามักจะขึ้นมาในหัวกันก็คือ โชคุโยคุโนะอากิเดี๋ยวผมจะค่อยๆดูไปทีละตัวนะครับว่ามันจะมีมารุมารุ อะไรบ้างแต่ตอนนี้ขอคุยเรื่องโชคุโยคุโนะอากิก่อนทำไมฤดูใบไม้ร่วงถึงได้เป็นฤดูแห่งความอยากอาหาร จริงๆมันก็มีเงื่อนไขอยู่2อย่างนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเป็นฤดูที่สภาพอากาศเนี่ยมันดีครับคือมันไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป ใส่เสื้อผ้าหนาสักหน่อยก็อยู่สบายๆแล้ว ทำให้ฤดูนี้เนี่ย กินอะไรก็อร่อยลองเทียบกับฤดูร้อนนะครับก็คือฤดูร้อนเนี่ยถ้าเราไม่ได้เจออาหารเย็นๆเนี่ย มันก็จะ ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่แล้วบางทีอาหารร้อนเราก็ไม่อยากกินฤดูร้อนแต่ถ้าอากาศมันเหมาะสมเนี่ย กินอะไรก็อร่อยยิ่งของที่แบบอุ่นๆมาร้อนๆเนี่ยมันทำให้เราอยากอาหารมากขึ้นจริงๆ2ก็คือเป็นฤดูที่มีของกินอร่อยๆออกมาในช่วงนี้มากคือญี่ปุ่นเนี่ยความที่เขามี4ฤดูแล้วของกินตามฤดูกาลเนี่ยมันต่างกันเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ย ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีของกินอร่อยของมันฤดูร้อนก็จะมีของมันเองฤดูหนาวก็จะมีของมัน ฤดูใบไม้ผลิก็จะมีของมันเองแต่ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเป็นฤดูที่อาจจะเป็นความเห็นผมก็ได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นฤดูที่มีของกินอร่อยอร่อยเยอะที่สุดและที่น่าคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือของกินอร่อยๆในฤดูนี้เนี่ย มันเป็นของที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวอยู่เยอะมาก เรียกได้ว่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมีกลิ่นเฉพาะของมันเองก็ว่าได้นะครับถ้าเป็นอเมริกาโอเค Starbucks เริ่มขาย Pumpkin Spice Latte เมื่อไหร่ก็คือฤดูใบไม้ร่วงมาถึงแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยฤดูใบไม้ร่วงจะมาถึงพร้อมกับกลิ่นของอาหารต่างๆ ที่แตกดอกออกผลมาในช่วงนี้พอดีเพราะว่าสะสมพลังงานจากธรรมชาติอย่างเต็มที่ในช่วงฤดูร้อนเก็บพลังมาสูบ สารอาหารจากผืนดินมาแล้วออกดอกออกผลในช่วงนี้ทำให้มันอร่อยเต็มที่ตัวแรกที่อยากจะยกขึ้นมาเลยก็คือเห็ดครับ ก็คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย เห็ดที่อร่อยมากๆก็คือเห็ดมัตสึทาเกะเนี่ยมันออกมาในช่วงนี้ใช้แค่นิดเดียวนะครับกลิ่นก็หอมอบอวนอย่างมากแล้วเป็นเห็ดที่มีกลิ่นเฉพาะตัวหอมจริงๆแล้วก็ ถ้าเราเอาเห็ดตัวนี้เนี่ย มาหุงกับข้าว เราก็จะได้ข้าวอบเห็ดมัตสึทาเกะที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวแบบให้กินเท่าไหร่ก็กินได้ครับ แน่นอนว่าช่วงนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ กลุ่มพวกหัวมันต่างๆไม่ว่าจะเป็น มันเผานะครับมันม่วงญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าจะเป็นมันฝรั่งพวกนี้ก็ได้สารอาหารจากฤดูร้อนเต็มที่แล้วก็มาออกผลในช่วงนี้กลิ่นหอมนะครับมันเผานี่ เอามาย่างไฟร้อนๆให้มันข้างนอกมันเกรียมๆนิดนึงนะครับแกะกินทีนึงเนี่ย ไอความอุ่นที่อยู่ข้างในมันเนี่ย ช่วยให้ร่างกายเรารู้สึกแบบโอ้โหอุ่นไปทั้งตัวเลยครับส่วนมันฝรั่งก็แน่นอนนะครับช่วงนี้อร่อยอยู่แล้วเอามาทำอะไรก็อร่อย อบเนยย่างกินยังไงก็ได้หมดส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราคงรู้จักกันดีนะครับคือฟักทองก็เหมือนกับของฝรั่งนั่นเองก็คือมันออกผลช่วงนี้เราก็เอามาหั่นย่างหรือจะมาต้มใส่ซุปมิโซะก็ได้เหมือนกันเป็นสไตล์การทำของคนญี่ปุ่นเขา นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็คือ ปลาซัมมะ ซัมมะเนี่ยเป็นตัวแทนของฤดูใบไม้ร่วงแค่ไหนนะครับ ก็เอาง่ายว่าชื่อมันเนี่ยเวลาเขียนเป็นคันจิเนี่ยมันจะเขียนได้คำว่า ฤดูใบไม้ร่วง ดาบ แล้วก็ปลา แปลแบบทื่อๆตรงๆก็คือปลาดาบแห่งฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาเราเห็นคำว่าดาบเนี่ยเราจะคิดว่ามันน่าจะเป็นปลา swordfish ของฝรั่งเขาหรือเปล่า แต่จริงๆ ไม่ใช่นะครับ เท่าที่เช็คดูเนี่ยรู้สึกว่าของฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกเป็นปลา pike หรือปลา saury อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมเองก็ลืมๆเหมือนกัน แต่คือตัวนี้เนี่ยมันมีกลิ่นเฉพาะตัวมันมากคือเวลาเราเอามันมาย่างกับไฟนะครับ กลิ่นมันจะมีความหอมมากๆแบบ หอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือผมไม่แน่ใจว่ากินปลาอื่นมันจะมีกลิ่นขนาดนี้หรือเปล่าแต่แบบฤดูใบไม้ร่วงมาเข้าช่วงเดือน10เดือน11เมื่อไหร่เนี่ยได้กลิ่นนี้ปุ๊บโอเคฤดูใบไม้ร่วงมาถึงแล้ว นอกจากปลาซัมมะก็จะมีปลาคัตสึโอะหรือปลาโอนะครับที่ตรงช่วงฤดูนี้แล้วก็ ปลาชักเกะหรือแซลมอนญี่ปุ่นนะครับก็เป็น อีกชนิดหนึ่งที่เป็นอาหารประจำฤดู และที่ จริงๆเขาอยู่ในหมวดเรียกเป็นหมวดสัตว์น้ำแล้วกันนะครับก็คือหอยนางรมก็ถือว่าเป็นอาหารประจำช่วงนี้อีก ไล่ๆมานี่มีแต่อะไรอร่อยๆหมดเลยนะครับคิดดูแล้วกันส่วนถ้าเป็นผลไม้เนี่ยฤดูนี้ ก็จะมีทั้งพวกองุ่น มีทั้งพวกลูกแพรแล้วก็มีแปะก๊วยนะครับแต่ว่าที่เป็นตัวแทนของช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นลูกพลับนะครับหรือภาษาญี่ปุ่นคือคาคิตัวนี้ผมเองออกคอมเมนต์อะไรมากไม่ได้เพราะผมไม่ได้ชอบกินเท่าไหร่แต่ที่บ้านหม่อมเมียผมเนี่ยเขาจะเก็บจากช่วงนี้แล้วก็จะเอามาตากแห้งจนมันแห้งในช่วงปลายปีก็เอามาแช่เย็นแล้วก็เก็บได้ทั้งปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัว top ของฤดูนี้เนี่ยก็คือเกาลัดนั่นเอง คิดว่าหลายคนน่าจะเคยได้กลิ่นของเกาลัดมากนะครับเพราะคือบ้านเราเนี่ยก็มี บูธคั่วขายอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดได้กินเกาลัดสดแบบ ในช่วงฤดูของมันเนี่ย ยอมรับเลยว่ากลิ่นมันหอมจริงๆแล้วก็เอามาทำเป็นอีกเมนูหนึ่งก็คือ ข้าวอบเกาลัดเหมือนกับข้าวอบเห็ดนั่นแหละครับคือฤดูนี้เนี่ยของที่เอามาอบกับข้าวเนี่ยมีเยอะมากนะครับก็คือทั้งเกาลัด ทั้งเห็ดมัตสึทาเกะ จะเอามันม่วงมาอบกับข้าวก็ได้นะครับหรือจริงๆเนี่ยจะเอาหอยนางรมมาอบกับข้าวก็ได้ตามสไตล์ญี่ปุ่นเขาสามารถพลิกแพลงได้เหมือนกัน คิดแต่ละเมนูแล้วก็ชวนอร่อยเหลือเกิน อ่ะพูดเรื่องของกินไปซะเยอะฟังมากๆก็คงหิวเหมือนกันใครจะฟังไปแล้วเดินไปหยิบอะไรมากินก็ตามสะดวกเลยนะครับ อีกคำหนึ่งที่ได้ยินบ่อยในช่วงนี้ก็คือ โดคุโชโนะอากิก็คือฤดูใบไม้ร่วงแห่งการอ่านหนังสือ ก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีที่มาจากบทในหนังสือของนัตสึเมะโซเซกินะครับ ก็คือ เขาบอกว่าจงให้ความสำคัญกับ แสงโคม ก็เป็นฤดูที่อากาศมันอยู่สบายนะครับ ตอนกลางคืนก็หนาวนิดนึง แต่ก็เรียกได้ว่าชิลได้ ดังนั้นเนี่ย พอตกกลางคืนก็จุดตะเกียงจุดไฟ อ่านหนังสือแบบสบายๆได้ จนกลายเป็นคำที่อยู่ใน ความคิดของคนญี่ปุ่น อยู่ในวิธีคิดของคนญี่ปุ่นมาโดยตลอด เป็นเวลานานจนถึงทุกวันนี้นะครับ เข้าฤดูใบไม้ร่วงก็อ่านหนังสือตอนกลางคืนกัน อีกคำหนึ่งที่ใกล้เคียงกันก็คือเกจุสึโนะอาคิก็คือ ฤดูใบไม้ร่วงแห่ง งานศิลปะ อันนี้ก็เห็นว่าเป็นการโปรโมทโดย นิตยสารของญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็ เหตุผลก็คล้ายๆกันก็คือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่อยู่สบายทำกิจกรรมอะไรก็ไม่ลำบากไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป ดังนั้นควรจะใช้เวลาทำสิ่งต่างๆที่สร้างสรรค์นะครับ และอีกคำหนึ่งที่ผมจะอธิบายก็คือคำว่า สปอร์ตโนะอาคิ หรือฤดูใบไม้ร่วงแห่งกีฬา อันนี้ก็จะงงว่ามันโผล่มาได้ไงช่วงนี้ จริงๆแล้วก็คือนอกจากที่มันจะเป็นช่วงที่อากาศดีแล้วเนี่ยนะครับ มันมี ความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์การกีฬาของญี่ปุ่นด้วยก็คือโอลิมปิกที่จัดที่ญี่ปุ่นในปี 1964 เนี่ยเขาจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งพิธีเปิดก็จัดขึ้นในวันที่ 10 ตุลาคม จำง่ายครับ 10 10 ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นวันของการออกกำลังกายของคนญี่ปุ่นไป ก็จริงๆเนี่ยโรงเรียนต่างๆ พวกไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยม โรงเรียนประถมเนี่ยนะครับ เขาก็จะจัดงานกีฬาสีเนี่ยในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละ บางที่เขาก็จะยึดว่าจะจัดตามวันไทอิคุหรือวันกีฬาของญี่ปุ่นเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งผู้ปกครองก็ได้หยุดก็สามารถไปดูลูกแข่งได้ แต่หลังๆเนี่ยเนื่องจากสภาพอากาศที่บางทีช่วงนี้มีฝนตกอยู่บ่อย หรือพายุเข้าโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาเนี่ยเขาก็อาจจะเลื่อนไปจัดช่วงที่ความเสี่ยงน้อยลงไปแทน แต่ว่าคำว่าฤดูใบไม้ร่วงแห่งการกีฬาเนี่ย ก็ยังติดอยู่ในความคิดของคนญี่ปุ่นเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ที่ยกมาเนี่ยก็เป็นตัวหลักๆของ มารุมารุโนะอาคิอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงแห่งอะไรอะไรเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีฤดูใบไม้ร่วงแห่งอื่นๆอีก เช่น ฤดูใบไม้ร่วงแห่งการนอนหลับ หรือฤดูใบไม้ร่วงแห่งการท่องเที่ยว ซึ่งทุกอย่างเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมาจากความสุขสบายในสภาพอากาศช่วงนี้ที่มันชวนให้เราอยากจะหากิจกรรมทำหรือสำหรับคนที่ไม่ชอบทำกิจกรรม ก็อยากนอนอยู่บนเตียงเฉยๆ เพราะบอกตามตรงครับว่า อากาศมันดีดีจริงๆช่วงนี้ แล้วสำหรับผมเนี่ยฤดูใบไม้ร่วงก็อาจจะเป็นฤดูที่ผมชอบที่สุดใน4ฤดูของญี่ปุ่นก็ได้นะครับคือ ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยโอเคมันมีความเฟรชมันมีความสดใสมีซากุระบาน แต่ถ้าเทียบเรื่องสภาพอากาศเรื่องของกินเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ฤดูใบไม้ร่วงมานำมาแบบเต็มสูบจริงๆครับสำหรับผมก็คือ พอหมดช่วงฤดูร้อนที่แบบร้อนจนทรมานเนี่ยมาถึงฤดูใบไม้ร่วงปุ๊บอากาศมันดีขึ้น ความอยากอาหารเพิ่มขึ้นของกินอร่อยก็เยอะขึ้นอยู่สบายขึ้นทุกอย่าง perfect ไปหมดและที่สำคัญเนี่ยฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเป็นฤดูที่สาวญี่ปุ่นเขาจะแต่งตัว ด้วยแฟชั่นที่ผมชอบที่สุดคือนอกจากการคุมโทนเรื่องสีเสื้อผ้าแล้วเนี่ยจะมีสไตล์การแต่งตัวแบบหนึ่งที่ผมชอบมากอันนี้คนที่สนิทกับผมหรือรู้จักกันดีเนี่ยเขาจะรู้ว่าผมชอบแบบไหนคือเรื่องนี้ผมพูดกับเพื่อนบ่อยมากเหมือนกันแต่ว่าขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันก็คือไม่อยากมาปล่อยตรงนี้บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้เอ็กไม่ได้อะไรหรอกนะครับแต่ว่าเห็นแล้วรู้สึกมันสวยดีเท่านี้แหละก็วันนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเอาแบบเป็นตอนสั้นๆบ้างเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ย กำลังหาคอนเทนต์อยู่ว่าจะคุยกันเรื่องอะไรคืออาจจะมาคุยเรื่องนางแบบญี่ปุ่นหรืออาจจะมาคุยเรื่องอนิเมะที่ดูในซีซั่นนี้ก็ได้ ขอดูนิดหนึ่งว่าสัปดาห์หน้าจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับมาตาเน